ครับ วันนี้ตามมาดูทุเรียนของพ่อนะครับ ติดตามดูว่าการขยายลูกการสร้างภูนะครับ มันจะขนาดไหนนะครับ ก็จะถ่ายให้ดูนะครับผม คอยติดตามดูนะครับ วันนี้ตามมาดู ต้นทุเรียนของพ่อนะครับ ดูการติดผล ดูขึ้นไปข้างบนนะครับ วันนี้รีบมาเพราะทุกครั้งมาตอนค่ำมองไม่เห็นเท่าไหร่ ครับ ครับ ติดดกสวยนะครับ ลูก นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ดูใบก่อนดูใบ ใบแข็งนะครับใบแข็งใบแข็งใบเลี้ยงลูก ครับ ถ้าคนไหนดูเขาก็จะว่าโอ้ยใบคือบงามแท้ แต่ว่ามันเป็นสูตรของพ่อนะครับเป็นสูตรที่ทำทุเรียน ครับ ครับอันนี้อันนี้คือพ่อนะครับพ่อศรีเนาะพ่อศรี
แม่นครับ
ครับ จักหน่วยแล้วพ่อนับไปแล้วต้นหนึ่ง
วางสี่สิบกว่าอยู่ดอก
สี่สิบกว่าต้นนี้ล้นอยู่บ่
แต่ล้นจะโดนหมดละเดี๋ยวนี้บ่ล้นนะอันลมเห็นมื้อนั้นบ่บ่ล้น ลมบ่เข้าซ่องนี่ลมเข้าซ่องขอกส่วนมากลมโดนเลาะรอบขอกครับช่วงช่วงเทิง
โอ้อยู่แถวขอบ นี่เด้อพอเด้อเอาแปดสิบหกยี่สิบสี่ ซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สาดโค่นต้นแล้วนะพ่อ ต้นละสามขีดนี่ เนี่ยลูกมันดกๆเนี่ยมันมันต้องกินแบบเร็วนะครับ ครับเดี๋ยวทดสอบเบิ้ง แสนเท่าเนาะตามแผนเท่า ครับดูใบอีกต้นนี้นะครับครับ ครับใบ ใบกลางใบใหญ่ใบหนาแข็ง ไม่มียอดนะครับ ครับ ดูแขนงข้างล่างไม่ได้ออกนะครับเดี๋ยวตัดลูกตัดอะไรเสร็จก็จะเอาออกนะครับ มาดูมาดูขนาดผล ครับ ดู ลูกบนต้นนะครับ โอ้ย้อนแสงนิดหนึ่งครับ ต้นนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับห้าสิบลูกขึ้นนะครับ กำลังกำลังเบ่งกำลังเบ่งลูกเต็มที่ เดี๋ยวก็ได้ตัดแล้ว ครับ เดี๋ยวก็ได้ตัดแล้ว มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ กำลังเบ่งลูกนะครับลูกกำลังเบ่ง ครับ ครับ ลูกกำลังเบ่งสวยเลย มันมืดครึ้มๆนิดนึง อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ แต่ดูก้นผลยังแหลมอยู่อัดอัดได้อีกนะครับขยายผลได้อีก ครับ นี่อีกต้นหนึ่ง ภูกำลังเป่งนะครับภูกำลังเป่ง ครับ ดูสภาพดูสภาพลูกสภาพ ใบนะครับ หลายคนเขาจะว่าดูแลทุเรียนยังไงดูแลไม่ให้งามจังคนนะโอ้มันเป็นสูตรครับผม ถ้าอยากรู้ก็ต้องติดต่อเราครับ
บ่เห็นแต่แต่ก็บ่เลื่อนนี่ดอกปีนี้แน่มึงล่ะเป็นจังไดดอกมันบ่คือทุกปี ทุกปีมันส่งมันสิงาม
โอ้ปีนี้เฮ็ดยากปีนี้เฮ็ดยาก
ปีกาย ปีนี้ส่งบ่งามปีกายมันส่งมันส่งงามนี่จะออกมันสิปอกปอกเอาปอกตรวจนะ ส่งสิออกรอบทิศปีนี้มันมันสิว่าแนวใด
ปีนี้มันร้อนร้อนแล้วแรงพ่อ
มันฮ้อนมันอันนี้
ครับข้างบนก็ ภูกำลังเป่งเต็มที่เลย ครับ สวย
ที่ใส่ปุ๋ยอีกรอบนึงฉีดยารอบนี้หยุดยาฉีดแต่ฮอร์โมน ฉีดแต่บำรุง
ครับ นี่อีกต้นหนึ่ง ภูกำลังเป่งนะครับภูกำลังเป่ง ครับ ดูสภาพ ดูสภาพลูกสภาพ ใบนะครับ หลายคนเขาจะว่าดูแลทุเรียนยังไงดูแลไม่ให้งามจังคนนะโอ้มันเป็นสูตรครับผม ถ้าอยากรู้ก็ต้องติดต่อเราครับ ตัวนี้แปดสิบหกยี่สิบสี่ เรนเฟิร์ดนะครับ ของสีสหายครับ ของสีสหาย เร่งความหวานนะครับสร้างภูสร้างภูเร่งความหวาน เหลือเวลาอีกเท่าไหร่นะพ่อสี่สิบวันเนาะ
มันสี่สิบว่า
ประมาณสี่สิบวันก็จะตัดแล้วนะครับ